ฮูหยินป่วนจวนแม่ทัพ มีทั้งหมด สามสิบ ตอนที่ตอนนี้ฉายจบแล้ว แม้ว่าเสินจิ่นจะเข้าจวนแม่ทัพได้ไม่นาน แต่ซูซิวหมิงที่นางสัมผัสได้นั้นกับแม่ทัพปีศาจที่นางเคยได้ยินมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฉากที่เขินมาก การสารภาพรักที่ท่านแม่ทัพยังไม่ทันตั้งตัวในตอนที่สี่ ข้าถูกมองว่าเป็นสายลับ ไม่คิดว่าจะได้พบกับท่านแม่ทัพที่ซื่อสัตย์และจริงใจ เดิมทีข้าสิ้นหวังแล้ว ไม่คิดว่าจะได้หลงรักท่านแม่ทัพปีศาจ ซูชิวหมิง ข้าบอกว่าข้าหลงรักท่านแล้ว นิสัยของจินเอ๋อ แสบและมีจิตใจที่เมตตา แถมรักท่านแม่ทัพมากด้วย ความสามารถพิเศษ เจ้าแม่สะเดาะกุญแจ ที่ทำให้ท่านแม่ทัพแปลกใจได้ทุกครั้ง ท่านแม่ทัพฉู่ชิวหมิง หลงความน่ารักของจินเอ๋อให้แล้ว ตามใจนางสุดๆ ต้องบอกว่าโดนนางเอกจีบจนติด พอไม่มีทางเลือกนางเอกของเรื่องนามว่าเสินจิ่น จึงตัดสินใจไปแต่งงานกับหยงหนิงปอ ผู้ได้รับขนานนามว่าแม่ทัพปีศาจ ถึงเขาจะต่อสู้อย่างดุดัน แต่เขาก็อ่อนโยนกับจินเอ๋อ ตอนแรกจินเอ๋อพยายามเอาชนะใจท่านแม่ทัพ แต่ท่านแม่ทัพระวังตัวมาก เพราะกลัวว่านางเนี่ยจะเป็นสายลับของเผ่าอินทรีหรือสายลับของราชสำนักกันแน่ แน่นอนว่าสุดท้ายเสินจินก็เอาชนะใจท่านแม่ทัพ จนท่านแม่ทัพใจอ่อนด้วยการกระทำที่จริงใจ เหตุการณ์กลับพลิกผัน ท่านแม่ทัพที่ต้องเข้าสู่สนามรบบ่อยครั้ง รวมทั้งการลอบสังหาร เมื่อก่อนเขานั้นตัวคนเดียว แต่ตอนนี้กลับมีจินเอ๋อมาอยู่เคียงข้าง ท่านแม่ทัพพยายามหาวิธีที่ทำให้จินเอ๋อออกไปจากชีวิตเขา จินเอ๋อที่ได้หลงรักท่านแม่ทัพไปแล้ว ถึงจะเป็นท่านแม่ทัพปีศาจ แต่เขาก็เป็นที่พึ่งพิงของนาง ท่านแม่ทัพก็กลับมาใจอ่อนอีกครั้ง เพราะแท้จริงแล้วจินเอ๋อก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขาไปแล้ว ถึงนางจะอยู่ห่างแต่เขากลับคิดถึง คอยเป็นห่วง คอยปกป้อง ทั้งสองต่างรักกันจึงจัดงานแต่งงานแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ระหว่างทางเดินของทั้งสอง มีอุปสรรคมากมาย การที่ท่านแม่ทัพเนี่ยมีกำลังทหารอยู่ในมือ ทำให้เหล่าเสนาบดีร้อนใจ และวางแผนจะให้ฮ่องเต้ยึดอำนาจทหารของตระกูลชูคืน เหล่าเสนาบดีทั้งพยายามโน้มน้าว และกึ่งบงการพยายามใส่ร้ายสารพัด ความลับที่ท่านแม่ทัพเก็บซ่อนไว้ จุดประสงค์ที่เขาตามหาเบาะแสของท่านอา ที่จินเอ๋อคอยช่วยและคอยอยู่เคียงข้างเขา ถึงแม้ว่าเส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยอันตรายมากมาย คำพูดจาหวานๆของท่านแม่ทัพ ไม่ว่าจะเป็นความมืดหรือว่าอะไรอย่างอื่น ข้าล้วนจำจินเอ๋อได้ และก็หาจินเอ๋อเจอ เจ้าเบ่งบานดุจสาวแรกแย้มก็ดี เจ้าโรยราแก่ชราภาพก็ช่าง ขอแค่เป็นจินเอ๋อของข้า ข้าก็รักเจ้า